ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งแล้วนะครับ วันนี้เนื่องจากลูกค้าสอบถามมานะครับว่า นะครับ วิธีทำสายหน้าเอาไว้เกี่ยวเหยื่อ skipping แบบนี้ครับ ทำแบบไหน อันนี้วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาทำลงเป็นคลิป เพิ่มความรู้ให้ พี่ๆเพื่อนๆนาๆนะครับ แต่สำหรับคนไหนที่เป็นแล้วก็ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำผมด้วยนะครับ ผมจะทำสายหน้าเป็นชุดสลิงนะครับ ต่อเอาไว้ใช้กับงานพวกเหยื่อ skipping แบบนี้นะครับ เพื่อไว้ตีชะโด เพราะว่าฟันของชะโดมันคมนะครับ อาจจะขาดได้ก็เลยว่า จะมาต่อทำสายหน้าเป็นชุดสลิงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ 1 สลิง วันนี้สลิงที่ผมใช้เป็นขนาด 20 ปอนด์นะครับเพื่อนๆ และก็จะมีท่อหดก็ เลือกตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ 1.5 2.0 ก็ได้ครับเพื่อนๆ แต่อันนี้ผมซื้อมาเป็นกล่องสำเร็จแล้วครับ แล้วก็จะมีกิ๊บติดลูกหมุนครับ ไว้ต่อข้างหน้าไว้สำหรับเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมุน ลูกหมุนก็ตามชอบเลยครับเพื่อนๆ เบอร์ตามถนัดเลยครับ จะประมาณนี้ครับ สองตัว แล้วก็จะมีคีม มีไฟแช็ก และคีมคีบสำหรับดึงนะครับ มา แนะนำอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็มาลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างนะครับเพื่อนๆ พอดีไม่มีใครจับกล้องให้นะครับ จับกล้องให้เพื่อนๆ สลิงที่ผมใช้ในวันนี้ผมใช้เป็นขนาด 20 ปอนด์นะครับ 20 ปอนด์ก็พอครับ เหลือเฟือครับ ชะโดบ้านเรา แต่ว่าก็เวลาถ้าชะโดเขากัดแล้วเราส่งสายไปลึกสักหน่อยก็ให้เพื่อนๆหมั่นสังเกตเขาด้วยนะครับ ถ้ามีรอยฉีกแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนเลยนะครับ ครับ ความยาวที่จะใช้ในวันนี้ผมก็จะกะเอานะครับ แต่ก็กะเผื่อมัดด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะ เผื่อไว้สักประมาณ 30 เซนนะครับ เพราะว่าผมเผื่อมัดด้วยนะครับ 30 เซน 25 เซน 30 เซนประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ตัดออก ตัดขาดไหม ไม่ขาด เอาคีมนี้แล้วกัน ครับ ก็ ให้เพื่อนๆทำตามนะครับ ทำตามไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ กอดูช้าๆไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจับกล้องคนเดียวนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะ ร้อยลูกหมุนไปก่อนนะครับ กิ๊บติดลูกหมุนครับ ตัวนี้ครับ สายหน้า วิธีร้อยก็ร้อยเข้าตามรูเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะใช้เทคนิคของผมใช้ ประมาณ เนี้ยครับร้อยเข้ามามัดเหมือนมัดตัวเบ็ดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสลิงพวกนี้มันเป็นสลิงอ่อนครับคล้ายๆสลิงผ้ามันจะมัดง่ายครับ พอเพื่อนๆทำปมได้อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไขว้เลยครับประมาณ3 รอบ 4 รอบนะครับประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น มา4 รอบเสร็จแล้วเขาจะมีรูนะครับ2 รูให้เพื่อนๆร้อยเข้ามานะครับเพื่อนๆแล้วเอานิ้วเราเกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงรูดเลยนะครับเพื่อนๆเน้นว่าค่อยๆทำตามนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็เอาครีมจับนะครับเพื่อนๆ พอดีไม่มีใครจับกล้องให้นะครับ ดึงก็จะประมาณนี้ ครับ ครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ได้ในลักษณะแบบนี้แล้วครับ เนี่ยครับให้เพื่อนๆจับตีคู่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วหมุนเลยครับ นี่ครับ หมุนลัดเข้าไป หมุนลัดเข้าไป ประมาณนี้เป็นการเก็บงานครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะเก็บด้วยท่อหดอีกนะครับ อันนี้เรา มัดกันคลายก่อนนะครับ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆลักษณะแบบนี้แล้วครับ ให้เพื่อนๆเอาไฟแช็กนะครับ ลนเขาสักหน่อย นี่นะครับเนื่องจากไม่มีคนคอยถือให้ก็จะประมาณนี้จับเอาครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟแช็กหัวผู้ก็ไฟแช็กธรรมดาก็ได้นะครับเพื่อนๆ แก๊สหมด ครับ ลนเบาๆนะครับ สลิงเขาจะมี ยางเคลือบอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยยางในที่นี้เขาจะรัดตัวของเขาเองนะครับเพื่อนๆทำให้แน่นยิ่งขึ้น กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆถ้าไงก็ดูสังเกตดูแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บงานด้วยท่อหดนะครับเพื่อนๆท่อหด รัดเข้าไป เก็บงาน ครับ แล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับเพื่อนๆเป็นการเก็บงาน วิธีประกอบสายหน้าทำสายหน้า ก็ เวลาลูกค้า สอบถามอะไรก็ถ้าว่างผมก็จะพยายามทำลงให้นะครับ ส่วนเรื่องรับล้างรอกดูแลรอกอะไรนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ทำนะครับเนื่องจากสายตาของผมไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับนี่เก็บงาน แล้วก็ทำเหมือนกันครับเพื่อนๆฝั่งที่เป็นลูกหมุนแต่ก่อนจะอันนี้ก็เพื่อนๆควรร้อยท่อหดเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆร้อยท่อหดเก็บไว้ก่อนนี่ ได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เราก็ทำแบบเดิมเลยนะครับเพื่อนๆวิธีที่ผมแนะนำนี้คือแบบว่าเพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ใช้เป็น กับการมัดตัวเบ็ดนะครับมัดตัวเบ็ดทำสายหน้าเอาไว้ตกชะโดได้นะครับเพื่อนๆใช้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับแค่เปลี่ยนจากลูกหมุนให้เป็นตัวเบ็ดนะครับเนี่ยใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการความเหนียวเพิ่มก็เพื่อนๆก็ ซื้อสลิงเบอร์ที่ขนาดใหญ่ๆขึ้นมาอีกได้นะครับสามารถเพิ่มได้ ครับ ส่วนตัวนี้เรามาทำเป็นสายหน้าครับ20 ปอนด์เหลือเฟือครับเพื่อนๆ20 ปอนด์เหลือเฟือแน่นอนครับ แล้วก็ร้อยเข้ามานะครับทำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นี่ ครับ จะประมาณนี้คีมดึง ครับ ลักษณะแบบนี้ ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำตามครับเพื่อนๆ <coughs> ทำเป็นคลิปลงไว้ให้ลูกค้าดู ต้องลนนะครับต้องใช้ไฟแช็กลนนะครับเพื่อนๆให้เขากันคลายนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราก็ร้อยท่อหดมาเก็บงานนะครับ หรือถ้าเราจะไม่เก็บงานก็ได้ครับแต่ที่ผมเก็บงานนี่คือเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนๆ หรือใครจะนำไป ทำประกอบเป็นอาชีพเลยก็ได้นะครับลองทำดูครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ชุดสายหน้าครับ ชุดสายหน้านะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเปล่านะครับนี่ครับ ชิ้นงาน ก็ หลังจากเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะ ได้ความรู้เพิ่มนะครับเพื่อนๆเรื่องการทำสายหน้าใช้เองนะครับ แน่นเหนียวแน่นอนครับเพื่อนๆ ไม่มีการรูดครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนท้ายคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เรื่องอะไรอยากสอบถามก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้ามาตอบให้นะครับเพื่อนๆเวลามีอะไรเราก็แบ่งความรู้กันนะครับ ส่วนคลิปที่ผมทำวันนี้ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็ฝากเพื่อนๆติชมได้นะครับบอกผมด้วยเผื่อผมอาจจะพลาด <laughs> โอเคครับผ่านไปอีกคลิปหนึ่งนะครับการทำสายหน้าตกชะโด โอเคบ๊ายบายครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับ